ในข้อเท้าแพลงค่ะเน่ก็เลยไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ นี่เป็นแบบนี้เลยรู้สึกเจ็บตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะนี่นะคะ ก็เลยไม่ได้ลงคลิปเมื่อวานนะคะเดี๋ยวนี้อธิบายเหตุการณ์ให้ฟังตอนนั้นนะคะพอโรงเรียนเลิกเนี่ยแน่นะคะ ก็คืออยากจะกลับมาดูหนังมากเกินไป <laughs> ก็เลยวิ่งสุดแรงนะคะมาหาแม่ค่ะแล้วซึ่งระยะทางที่คุณแม่มาจอดรอรับนะคะ มันไกลจากตรงที่เน่อยู่มากๆเลยเนี่ยนะคะ ก็เลยวิ่งแล้วเน่ก็วิ่งแบบวิ่งแรงๆแล้วก็หนักๆนะคะวิ่งอย่างเงี้ยไปเรื่อยจนไปถึงคุณแม่นะคะ ซึ่งเป็นระยะทางที่ไกลมากๆเลย พอเน่นะคะ วิ่งไปหาคุณแม่เสร็จนะคะเน่ก็มีอาการเจ็บข้อเท้า แต่เน่ก็คิดนะคะว่าโอ้มันคงแบบอาการเจ็บปกติแล้วมั้งตื่นขึ้นมาก็แล้วก็หายแบบเพียงเพียงไปเอง แต่พอเน่ตื่นขึ้นมานะคะ อาการหนักกว่าเดิมเป็นขาเล่นแข็งอย่างเงี้ย <laughs> ซึ่งอันนี้นะคะมันมีความรู้สึกว่ามันเส้นเอ็นตึงนะคะ มันก็เจ็บตรงข้อตรงนี้ ตรงนี้มันก็ยาวขึ้นมาถึงตรงนี้เลยค่ะ อ่ะแล้วก็วันนี้นะคะเป็นวันที่ สิบสี่ ของการพูด หกสิบ วิเป็นเวลา สามสิบ วันค่ะ แล้วก็ได้มีเรื่องนึงนะคะ ความลับแต่ไม่ลับนะคะ ที่เนจะบอกนั่นก็คือ อย่าลืมสั่งซื้อมังดอกของเราด้วยนะคะอ้าวสดๆจากที่สวนของเนเองนะคะ นี่มาจากสวนมะนาว อืม หวานมากเลยค่ะ แต่ว่ายังมี สาม ชิ้นนะคะ ที่หวานกว่านี้สิอีกค่ะ แล้วก็หวานมากๆเลย นั่นก็คือ Monk Fruit Drop นะคะ ใครที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ Pingdow Station เลยนะคะแล้วนี่นะคะโอ้อันนี้ก็คือพกพาง่ายมากๆเลยนะคะ สามารถใช้ได้ของร้อนของเย็นเลยนะคะ แล้วก็เป็นฝากันเด็กเปิดด้วยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นไก่เต้าเจี้ยวค่ะ แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะคะ <laughs> ซึ่งวันนี้นะคะ แม่ครัวทำไก่ตาเหี่ยวมาให้ได้กิน อันนี้นะคะก็จะเป็นไก่ตาเจียวค่ะ